สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับเจ้า Dinosaur Triceratops นะครับเราอยู่กับเจ้าช้างน้อยนี่ด้วยนี่ ช้างน้อย นี่มาดูดีครับว่าเจ้า Triceratops ตัว ของงานที่เชียงใหม่เนี่ยจะสวยสักแค่ไหนครับมามาดูกันครับ อืม กระพริบตาได้ด้วยดูสิเห็นไหม อันนี้คือป้ายรายละเอียดข้อมูลนะครับเห็นไหม เพื่อนๆก็สามารถอ่านกันได้นะ นี่ กระดิกหางได้ด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าโอเคเราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า เฮ้ยตรงนี้มี Dinosaur แก๊งลูกน้อยสี่ตัวด้วย ยืนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยอุ๊ย อืมฮึมฮึมฮึม เห็นไหมครับ โอ้แล้วส่วนตรงนั้นนะครับก็เป็นไข่ Dinosaur โอ้โห ดูสิ หนีออกไปแล้วนะครับหนึ่งตัวไข่แตกไปแล้วแล้วตัวนั้นก็กำลังจะหนี นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นไข่ Dinosaur ครับยังไม่ออก นี่มีรถด้วยเอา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 ตรงนั้นกำลังชูคออะไรกันอยู่เนี่ย ชูคออยู่ โอ้ ดูสิ มีหลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆอือหือมี raptor ด้วย เห็นเจ้า raptor ไหมนี่ raptor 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 ไม่กินคนนะครับอืม แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นเจ้าไทแรนโนซอรัสนี่เจ้าทีเร็กซ์นะครับ สายพันธุ์กินเนื้อนั่นเองฮ่า อืมส่วนตรงนู้นไกลๆนะครับก็มีสายพันธุ์กินเนื้ออีกสองตัวนะครับมาโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย